เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับที่วัดสุทธิสะอาดได้มีการเคลื่อนย้ายร่างของตลกชื่อดังโรเบิร์ต สายควันครับไปยังเมรุลอยที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยมีภรรยานะครับคุณแจ๋ววิภารัตน์คุณยุ้ยกัลยาณีคุณใหม่ไพลินลูกสาวรวมไปถึงญาติมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงการตลกพี่บอลเชิญยิ้มนะครับนาค่อมชวนชื่นพี่ตั๊กบริบูรณ์และอีกมากมายมาร่วมไว้อาลัยด้วย ในการเคลื่อนศพครั้งนี้นะครับมีอาสาสมัครจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งมาช่วยเคลื่อนย้ายซึ่งคุณบอลเชิญยิ้มนะครับเป็นคนถือกระถางธูปภรรยาและลูกสาวถือรูปภาพครับ
สำหรับพิธีฌาปนกิจจะจัดขึ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยช่วงก่อน ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ จะมีการแสดงของศิลปินตลกนำโดยบอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น นุ้ยเชิญยิ้ม ตั๊กบริบูรณ์ และนครชวนชื่น ขึ้นเวทีทำการแสดงเพื่อพี่โรเบิร์ตสายควันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะทำพิธีการเผาจริงค่ะ
โดยคุณบอลเชิญยิ้มและครอบครัวนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานขอบคุณทุกภาคส่วนหลังจากนี้ก็จะไปลอยอังคารที่วัดหลวงพ่อโสธรวันอังคารนี้ครับ
มันปลื้มใจมันมันพูดไม่ออกมันจุกอยู่ในอกคือเราไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งอ่ะ คนจะรักเขาได้มากมายขนาดนี้จะได้มีคนที่มาเห็นแบบ เขาเขาพี่ว่าเขาน่าจะเห็นมองเห็นอยู่บนเขาน่าจะภูมิใจมากๆเขาเป็นคนที่ ถ้าถ้าเห็นอะไรที่แบบเขาเป็นคน รู้เลยว่าตอนนี้เขาคือเขาจะต้องทำแบบเนี้ยคือก้มกราบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแบบเนี้ยคือเป็นเป็นเป็น มากค่ะคือเราคือ ภูมิใจมากคือเขาเป็นคนที่แบบเขาจิตใจดีอะค่ะ
พ่อก็คงรับรู้ได้และพ่อคงดีใจมาก
วันนี้พี่ต้องไปจริงๆโดยที่ไม่ ไม่หวนกลับมาแล้ว สิ่งเดียวครับที่พวกเราจะต้องทำให้รู้สึกว่า ให้ใครดูถูกพี่ไม่ได้ ให้ใครว่าพวกเราไม่ได้ว่าเฮ้ย มึงอยู่กับพวกไอ้เนี่ย งานมันต้องให้มันสมเกียรติ ผมก็เลยรู้สึกว่าเราได้พี่น้องที่ดีเราได้พวกพ้องที่ดีที่ทำให้รู้สึกว่า ใครจะไปคิดครับว่าโรเบิร์ตสายควันจะงานใหญ่ขนาดนี้ ผมทำให้ จนวินาทีสุดท้ายนี่แหละครับ ผมไม่อยากพูดผมไม่อยากให้ภาพมันเล่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันใหญ่โตมันอลังการมันรู้สึกว่า พี่เบิร์ด พี่คงมองอยู่มองลงมา พี่คงยิ้มและภูมิใจในตัวพวกเรานะพี่นะ ผมเข้าใจนะพี่ ถ้าพี่มีลมหายใจพี่อาจจะ หาได้มากกว่านี้ แต่มันสุดแล้วจริงๆ พวกเราทำให้สุดฝีมือจริงๆครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ